ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับเครื่องสังฆทาน
และเครื่องสังฆทาน
กับทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร
และสิ่งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอให้ภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับเครื่องสังฆทาน
กับเครื่องสังฆทาน
กับทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร
กับสิ่งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวของข้าพเจ้า
และแก่ญาติของข้าพเจ้า
และแก่ญาติของข้าพเจ้า
ซึ่งมีคุณบิดามารดา
ซึ่งมีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เอ่ยที่กล่าวมานี้
ที่เอ่ยได้กล่าวมานี้
ขอจงมา
ไม่ได้สิเลยสวดมนต์ เสียงสวดมนต์
เสียงมัน มาอีกแล้ว
อืมสวดมนต์มาอีกแล้วใช่ น้องปังต้องหลับหลับตาด้วยนะ
ไป
ภัททันตา กายกโรอยัมภัททันตา